สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงการสั่งซื้อสินค้ากันนะคะ ซึ่งเราสามารถตรวจสอบโปรโมชั่นและรายการสินค้าได้จากเมนูสั่งซื้อสินค้าเลย ที่สำคัญแม้เรายังไม่ได้เติมเงินในระบบ ก็สามารถเข้ามาดูสินค้าได้นะคะ ขั้นแรกให้เราไปที่เมนู e-credit เลือกเมนูสั่งซื้อสินค้า ใส่รหัสสมาชิกที่ต้องการสั่งซื้อสินค้า ตรวจสอบชื่อนามสกุลด้วยว่าถูกต้องไหม จากนั้นเลือกประเภท เช่น เพิ่มตำแหน่ง รักษายอด หรือว่า โฮ พี วี ไว้ ถ้าเลือกรักษายอด ระบบจะบังคับ ห้าร้อย พี วี นะ หรือจะ โฮ พี วี ไว้ก่อนก็ได้ เลือกวิธีรับสินค้าว่าจะจัดส่งหรือว่ารับเอง จากนั้นกดต่อไป หน้านี้เราจะสามารถตรวจสอบโปรโมชั่นและรายการสินค้าได้เลย จากนั้นเราก็แตะไปที่กรอบสี่เหลี่ยม ใส่จำนวนที่ต้องการ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาที่บรรทัดล่างๆเลยนะคะ แตะที่รวมราคา เราจะเห็นจำนวนทั้งหมดที่เราสั่งซื้อ แล้วก็กดบันทึก อย่าลืมตรวจสอบชื่อนามสกุลที่อยู่ให้ถูกต้องด้วยนะคะ